นม เอาเอาใหม่อีกใบหนึ่ง
เจ้าบ่าวเออเจ้าสาวลงนมหาเจ้าบ่าวสิ
เยอะไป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 
โอ้เยอะเกิน
ทีละหน่อยเวลา
ผมจะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่จังหรอก หนึ่งสอง เราหันหน้าหากันหน่อยไปจมูกชนกันหน่อย อ่ะพร้อมครับ หนึ่งสอง
ฉันเขิน
โอเคพอ ไปเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลม กินข้าวก่อนกินขนมกันกินขนมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตึง
เดี๋ยวติดฟัน
โอ้
ไม่สวย สวย โอเคนะ
กินน้ำไหม ไม่กินใช่ไหม
น้ำเปล่าไหม
ไม่น้ำเปล่าอ่ะ
อุ้ยพี่พี่น้ำมาให้ทีมงานใช่ไหม
อาจจะเป็นวายเลยตอนเนี้ย มีพริกก็ไม่ถ่ายเลย
น้องเขาร้อนหรือเปล่า
คุณช้างเลยอ่ะไอ้คริส
เกินใหญ่อะ
อุ้ยดูเมเยเจ้าสาวเปลี่ยน
ตัวใหญ่มาก
ไอ้นี่ไง มือฝั่งนี้
ถ่ายไม่นานหรอกมั้ง
นั่นเนาะ
ไม่นานหรอกแล้วค่อยกิน
ไอ้พริกว่าผม
โอเคเดี๋ยวขอถ่ายเจ้าสาวนะคะ
อันนี้เป็นอ้อยนะ
เดี๋ยวเจ้าสาวหลบฝั่งนี้
ออกไปค่ะ
ว้าวไล่เลยอ่ะ
หลบไปค่ะ
เอามา
ถ่ายให้เจ้าสาวก่อนกล้องเจ้าสาว
อ่ะคนเดียวจะสามคนครับ จะถ่ายที่ที่ประมาณนี้เลย
เอาเดี๋ยวเจ้าสาว
หลบอย่างนี้เลย หลบตรงประมาณนี้จับดับดอกไม้อย่างนี้แหละ
เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเขาบอกน่ะ เออ
จับ จับมือมือเหมือนเดิมอ่ะเก็บสบายเก็บ
หนูพยายามเอามาไว้ประมาณนี้ นี่อ่า
อันนี้ถ่ายแต่เจ้าสาวบ่
ใช่ครับใช่ครับก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสาวก่อนเดี๋ยวเสร็จ
ถ่ายเดี่ยวเจ้าสาวถ่ายเดี่ยวเจ้าบ่าว
ใช่ใช่ใช่
เข้าคู่
ใช่ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแหละถูก
ไปตั้งแต่เช้านะไปแต่งตัว
อืมไปตอนสิบเอ็ดโมง
อ่า
อืม
อ่ะพอขาเก็บเก็บประตูในเรื่องผล ดึงมันดึงกันตรง
ตอนเย็นชุดลาก
ดึงดึงไปเลยคุณหนู
ตอนเย็นตอนเย็นขึ้นรถ
อ๋อมีไลฟ์สดด้วยเลย
อ่ะดึงดึงดึงไปเท้าทางนี้หน่อย ลงกลับดึงดึงกลับดึงกลับดึงดึงเท้ากลับ ได้จัง
ของน้องบีม
ใครคิดด้วยเปล่าคิดโทรศัพท์อยู่ไหน
น้องน้องยิ้มไปเอาของพี่ไป
ของใคร
ลงลงลง
ยิ้มเลยนะครับไปพร้อม
ไม่รู้
หนึ่งสอง
เอ้ยยะ
เอาอีกนะครับ หนึ่งสองครับ หนึ่งสองครับขอขึ้นตัวหน่อย
มืด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนูอืม
เอ้ย
จ๋าใครโทรมา
ยืมท่าเดียวจนจบ
หนู หนูมองสาวสาวตรงนี้หน่อยเนี่ยเอาแล้วยิ้มด้วย ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เก็บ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 
เออเดี๋ยวเจ้าบ่าวก็ได้เมียหน้าหวาน
ได้ยังหัวเราะอ่ะ
แหน่อ่าโอ้ขอโทษขอโทษ
นะแป๊บนึงนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเด้อ หลับตาด้วยดิ มีหลับตาด้วย
มีลาซาด้วย
เอาไปเอาไปเอาไปโอ้ ขอถ่ายใหม่ทั้งหมดได้ไหม
หลับตาใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่หรอกผม มีงานอื่นค้างมันมันอยู่ในนี้พี่ไม่อยากเอางานอื่นค้างด้วย
โอเค โอเคนะคะ
นี่จับนี่
จะบอกขยับเท้าเข้ามาอีกค่ะขยับเท้าเข้ามาอีกอ่า
เก็บเขาเข้ามาแล้วค่ะ
แล้วก็เอามาประมาณนี้แหละอ่า
สวยมาก
เอามองกล้องมองมองกล้องเด้อทางนี้
มองกล้องนะคะยิ้มสวยๆนะคะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ต้องเองกับหลังเด้อเจ้าสาวไม่ต้องเองกับหลังใช่
เจ้าสาวแอบไหมคะ
อ่า แอบแบบ
โอเค
สวยมากอุ้ยสวย
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวลองแบมือดิแบมือ แล้วจับแบบนิ่มๆแล้วหักข้อมือดีขึ้นด้วย อ่า
อืมนิ่มละอุ่นอ่า
นั่นแหละ นี่แหละยิงนี่แหละเจ้าบ่าวลองจับตัวมาข้างหน้านิดนึง โอเคค้างไว้ค้างไว้ อ่ะเยี่ยม
เดี๋ยวพี่จะปิดรองเท้าให้นะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้มากสวยมากค่ะอุ้ยสวย
ไม่รู้เลยว่าเราใส่รองเท้าอะไร
มาถ่ายอยู่อ่า
ไม่ต้องปิดรองเท้าใช่ไหมเอาไปนี่แล้วมั้ง
อ่า
วัด
เอามาครับมายิ้มนะครับ
วัดโคกกระชายครับวัดโคกกระชาย
ยิ้มนะคะ สวยมาก โอ้โห
ค้างไว้ก่อนเด้อค้างไว้ก่อนนะครับยิ้มเลย
สะพรึงมากก็แบบแบบหล่อจึ้ง
เอามาครับมาครับมองกล้องเด้อยิ้มเลยยิ้มเลย
ยิ้ม ยิ้มนะคะ
ผมจะลงไปข้าง
อีกคนนึงค้างไว้ค้างไว้
โบสถ์สวยมากเลย
โอ้โหสวยมาก
นี่มองมองสาวตัวไหนผมทั้งสองคนเลย หาเลยมองไปเลยมองไปเลย
แม่วันทองและขุนช้าง เออเหมือน
ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อน เจ้าสาวมองไปโน้นมองอีก ยิ้มเลยเจ้าสาวยิ้ม ลงตัวมาข้างนี้ เจ้าบ่าวมองเจ้าสาวคิ้วมองตรงนี้ลงกลางลงลงลงข้างหน้าไป ลงคิ้วคิ้วตรงนี้หน่อย ลงเข้าไปไปจมูกไปจมูกเอาขาไว้ประมาณนี้แหละอุ้มหน้าลง นี่นะนี่นี่ ลงเข้าไป
เจ้าบ่าว
นี่ปุ๊บเอ้ เหงือเหงือมีอะไรซับไหม
เหงือเหงือเหงือซับหน้าซับหน้างานซับหน้า
เงือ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 
เอ้ยเจ้าสาวเจ้าบ่าวขาไว้ก่อน
นะคะ เออ
สาว บิดบิดเลย
เอาเร็วๆซับหน้าเร็วๆเหงือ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 
โอเคประมาณนี้ประมาณนี้แหละบ่าวลงไปอีกนะครับ เจ้าบ่าวยืนมือเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวมือมือมือบิดขึ้นอย่างนี้หน่อยอ่าละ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 
โอ้โห โอ้โห
ขาไปก่อนเลยขาไปก่อนยิ้มเลย ขาไปก่อนนะครับ ขาไปก่อนเจ้าบ่าวลงนิ้วลงนิดนึง นิ้วชิดชิดชิดกันหน่อย นั่นแหละครับ ฝนประถุงฝนประถุงข้างล่างพี่ถ่ายตัวหน่อยเร็ว ข้างล่างข้างล่างข้างหน้าข้างหน้า
ข้างล่างค่ะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เลิศ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ถ้าอย่าดันได้ไหม มันจะลงมันจะลงไปข้างล่าง
ยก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 เข่าของเข่าขึ้นนิดนึงสินั่นแหละนั่นแหละนี่นี่แหละนี่แหละได้เป็นทรงแล้วได้ทรงแล้ว
โอ้แจ่มเลย
ได้ค่ะเลิศค่ะเลิศ
โอเคจะบอกนกไปอีกครับนกตัวไปอีกนกปลายจมูกขึ้น นกนกไป
โอ้ยเขินจังเลย
นั่นแหละค้างไว้ค้างไว้
อืม
โอเคได้แล้ว
<laughs> มันหัวเราะก่อนนายขึ้นอ่ะ
ช่าง
ผมผมยังไม่ซ้ำเลยเพราะว่า
พี่มีนามบัตรไหม มีนามบัตรไหม
มันก็ได้อยู่
อุ้ยนามบัตรไม่ได้มีเลยค่ะไม่ได้ทำเลย
มี
เดี๋ยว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 ดู
เผื่อมีเบอร์โทรเบอร์เบอร์โทรติดต่ออันนี้อันนี้เป็นจัดฉากด้วยไหมพี่
ครบเลยค่ะงานนี้หมดเลย
ฉากด้วยถ่ายรูปด้วย
ใช่ฝากถ่ายด้วยเลยนะคะ
ผมนักดาราเยอะเลยเดียวเนี่ย
เดี๋ยวทำนามบัตรให้เลย
ไม่มี ไม่มีนามบัตรอ่ะ
ไม่เคยทำไว้เลยค่ะ
ไม่เคยทำอะไรเลย อันนี้ช่างอยู่ไหนประคนชัยบ่
อยู่ประโคนชัยค่ะ
อ๋อ
โอ้ผมอยู่
อยู่บ้านติดกันอยู่ห้วยสลับ
ไม่ให้ติดต่อ อยากแต่งงานแบบพี่ต๊ะ
ฮะ
มาตรงนี้ตรงนี้แหละมันต้อง
จะแต่งกับใครเหรอ
อ่ะเจ้าบ่าวอยู่นู้นบ้าง เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเจ้าบ่าว เจ้าขาวเนี่ยเจ้าสาวเกาะหลังผม เจ้าบ่าวมาเจ้าบ่าวเกาะหลังผมเลย อ่ะก้าวก้าวขาวข้างหน้าเจ้าสาวนี่กำมือกำมือกำมือมานี้ กำมือกำมือกำมือขึ้นมา ประมาณนี้เจ้าสาวจับนี้เลย หักข้อมืออย่างนี้
อันนี้เหรอ
อันนั้นไม่ต้องใช้วางไว้ เอ้ยอย่างนี้เลยครับอย่างนี้นะแล้วก็มองกล้อง เอานะร่มร่มขาวร่มขาวร่มร่มขาวมา ร่มขาวหุบไปหน่อย
ร่มเขาร่มเขา
ลมขาวหุบเลยหุบเลย จ้าหุบเลยค่ะ
ก้าวขาวข้างหน้านิดนึง
เขาจะมีฉาก
เอาเอาก้าวขาวก้าวขาว
ถ่ายรูปจนเสร็จสรรพ
โอเคเยอะ
ทั้งงานนะครับ
พัดขาวตรงนี้พัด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 มานะ
โบสถ์สวยๆเพิ่งมาครับพอดี น้องยังไม่ได้กินข้าวเลยซื้อของมาให้กินข้าวเอ้ยซื้อขนมซื้อน้ำมาให้ ข้างข้างในน่าจะไม่ได้เข้าไปนะ น่าจะถ่ายแต่รอบๆนี้ครับ
จุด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 ครับ จะสาวพัดพัดขาวให้ผมหน่อย
งานแต่งก็
เราจะต้องตัวมา
ประมาณ วันที่สิบเอ็ดเดือนหน้านะครับวันที่สิบเอ็ดเดือนหน้าถึงจะได้แต่งเนาะ ตอนนี้ก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งครับถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ย
วางนี่เลยตัวไป นั่นแหละผมต้องถอยขานิดนึง
เหมือนถ่ายละครเลยอะ <laughs> ก็น่าจะถ่ายสักพักครับแล้วก็จะกลับไปถ่ายกับพวกรถแมคโครรถดั้มรถไถอยู่บ้านเนาะ แต่อันนี้ก็จะมาถ่าย ข้างนอกก่อน พอช่วงเย็นๆก็จะกลับไปถ่ายที่โกดังครับ ถ่ายกับแมคโครถ่ายกับรถไถรถดำอะไรประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนครับ
มันไม่สวย
เราพูดดังไม่ได้เดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดี๋ยวยิ้มแล้วก็เดี๋ยวจะเสียฉากเขาครับ
ได้ได้ใครไปถ่ายรูปให้เนี่ยไอที โอ้รู้จักไอที
เอามาดูจักเป็น
พี่ตาอยู่แถวปักชีใช่ไหม อ๋อต้า ต้าสตอเหรอ
จ้าป้า
ใช่
ยิ้มยิ้มเอาไปไหนเจ้าบ่าวอยาก
อ๋อหลุดออกไอ้นั่นใช่ใช่ไหมออกจากโควิดแล้วใช่ไหม
กลับเลยอยาก เอา ทำไมจะ
ลองดึงดึงขึ้นดึง
พับแล้วยัดเข้าไปข้างล่าง
ดึงผ้าถุงเข้าไปอ่ะดึงไม่ใช่ผ้าถุงผ้าถุงใช่ใช่ใช่ดึงเข้าไป อืม
ได้
เออใช่
เก็บเก็บเก็บสวยๆหน่อย
แล้วยัดเข้าไปข้างใน
พี่ยาโอเคยัง
โอเคแล้วหนูโอเคแล้ว
เอออย่างนั้นแหละ เออ
อืม
โอเคยัดเข้าไปในนั้นแหละให้ชายมันเท่ากันโอเค
ใช่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่เคยทำ
เอออย่างนั้นแหละ เออเค้กเข้าด้วย
เอามาเจ้าสาวเข้าเข้าเข้าไปเลยเอาตัวเอาตัวเข้าไปด้วย เอาตัวเข้าไปด้วย
ตัวเข้าไปด้วย
เอาได้ได้ได้
เออได้ได้
เจ้าบ่าวอย่าเอ็นตัวกับหลังเยอะเด้อเออโน้มตัวกับหลังนิดนึง โน้มตัวกับหลังนิดนึง เอามองกล้องทางนี้อ่ะลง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 มาข้างหน้ามาหาพี่หน่อย อ่ะกำกำมือไว้ เอากำอีกไหม กำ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 อีกโอเคประมาณนี้แหละ เกรงมากแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เด้อบีมไปทำเองไปลุก เร็วมันไม่ได้ไอ้ที่พาดเอวอ่ะ
มันยาวไปใช่ไหม
มันมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้มันยังไม่สวย
มันไม่จึ้ง
อย่างนี้เหรอ
เอออย่างนั้นแหละค่ะมันถึงจะสวย
เนี่ยมันก็ใหญ่ไป
ไม่เลย มันต้องพับอย่างนี้
นะคะ
พับจากข้างล่าง
หากฤษ
อืมแฮปปี้
ติดงานแล้วเอามาจะบอกดึงมือกลับอีกถือร่มดึงมือกลับดึงมือกลับข้างหลัง ดึงมือกลับ โอเคนั่นแหละโอ้มัดแมนมากตอนนี้
โอ้ยากเหมือนกันเนาะ
ปลายเท้าปลายเท้า ลงหนักโอเค
กว่าจะได้แต่ละลูก
ครับ
เอามาครับมามองกล้องนะครับยิ้มเลย
ไม่เนี้ยบเราไม่ปล่อยค่ะ
ใช่มันงั้นมันก็ไม่สวย
ใช่
หนึ่งสองครับทำไปก่อนนะครับยิ้มเลย จะสาวบิดหน้าออกอีกนิดนึง บิดหน้าออกอีกแล้วก็มองกล้องสายตามองกล้องใช่นั่นแหละ
แล้วพี่ยะถ่ายไม่ฟรีเลยไม่ซีเรียสเลยว่าเรื่องแบบ
หนึ่งสองครับ
คือคนอื่นต้องอยากจะทำให้
จะมาลงบิดหน้ามองสาวผ่านๆไป
ถึงจะทำ
ครับเยี่ยมไปเยี่ยมไปบิดบิดบิดช่วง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 เอาช่วงผมบิดไป นั่นแหละจะสาวมองกล้องสาวจะบ่าวยิ้มด้วยเหมือนเหมือนมองจะสาวไว้เออ
จะบอกไม่ต้องกำมือแน่นก็ได้ค่ะบาบาอ่านั่นแหละไม่ต้องเกรงมาก
รวม จะบ่าวลองหันคอสุดๆเลยไหม นั่นแหละประมาณประมาณนี้ประมาณนี้แหละ
อุ้ยหันแรงมาก
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละมองจะสาวไว้ยิ้มด้วย หนึ่งสองครับ หนึ่งสองครับ
ใบหลังไม่ค่อย
ไม่เป็นไร
มันของหนูที่ไปถ่ายมาเลยแบบยังไม่ครบ
ไม่ไม่ ไม่ลง
อ๋อ
พอ
พอ
ดีมันไม่ลมไม่แรงถ้าลมแรงมันเกิด
ตึงเลย
ว้า
กล้ามขาแข็ง
ต้องต้องแบบเราต้องเกรงแล้วแบบต้องแบบ ยากเหมือนกันเนาะแต่เรายืนดูยังยังเกรงเลยอะ
บางคนคิดว่าเอ้ยแป๊บแป๊บถ่ายแป๊บแป๊บอะไรจริงๆกว่าจะ
ท่าอื่นท่าอื่น
โอ้ยากเหมือนกันเนาะกว่าจะได้แต่ละภาพมันต้องสวยอ่ะต้องออกมาสวยอ่ะ
ได้แต่ละภาพ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ไปไปเรื่อย
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
นี่แหละตรงนี้แหละสวยเลยอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย
ซื้อซื้อเรียกว่าซื้อสบายซื้อดอกไม้คนละครึ่งผลไม่ต้องเอาอะไรเลย ไม่จะถือร่มก็ได้นะ ถือร่มก็ได้ปะถือร่มก็ได้ปะ ร่มแดงร่มแดงถือร่มแดง
ร่มแดงร่มแดง
เดี๋ยวจะไม่รู้จะท่าก่อน
นะแล้วเข้าท่าก่อนเดี๋ยวพี่ให้ถือร่มเข้าท่าก่อนเข้าท่าก่อน
จะสามารถ ดูตัวมานี้ดูตัวมานี้ ดูตัว เอาไว้ขาเหมือนเดิมที่เสียง ได้
มุมนี้สวยมากเลย
หันหน้ามาทางนู้นที่เสียงทางนี้
ค่ะ
ใช่ใช่
มุมนี้สวยจริงครับ เฮ้ยอุ้ยมุมนี้สวยมากเลยจริง
เนี่ย จุดจุดจุดสวยหน่อย
สวยเลยอะตรงเนี้ย
เอาจะบอกมาทางนี้เฮ้ยดอกไม้มาด้วยหนู
ดูกำลังกำลัง
มานี่มานี่
แป๊บนึง
โอเคโอเคโอเคครับ
มุมนี้สวยครับ
โอเค
จะบอกถอยหลังนิดนึงค่ะ
เรามานี่แหละนะ
เดี๋ยวให้จัดมุมจัด
ให้บอกคือลงเลยที่บอกลงก่อนลงดีกว่า
เข้าฉากเข้าท่าก่อนครับ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวตรงนี้นิดนึง อาเจ้าบ่าวถือ
เดี๋ยวสามสี่พวงมาลัย
ถือร่มรอฝั่งนี้จากมือนี้ฝั่งนี้ถือร่มอ่าล็อกไว้ก่อน อย่างนี้จับไหมจับมาวันนี้แล้วนี่ชี้ขึ้นมาเพราะว่าร่มมันจะเอียงตลอด
ล็อกล็อกล็อก
เสื้อผ้าหน้าผมนี่ต้องปีครับ
เดี๋ยว จับมาเลยมาเออมานี่มานี่ตับอีกนิดตับอีกนิดเยี่ยมจะเบาสองมือ โอเค มาสวยทีนี้สวยเบาขาเข้าอีกนิดหนึ่งสิข้างหน้าอีกนิดนึง เดินเดินหน้าเดินหน้าโอเคพอได้แล้วได้แล้ว
เดินหาเจ้าสาว อืม
เราตัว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 บนอย่างนี้ อ่ะศีรษะน้องลงหากันนิดนึง
อันนี้เจ้าบ่าวต้องล็อกนะ
จะบอกจะบอกเจ้าสาวพวกเราพอดีเจ้าสาวบินหน้าออกเจ้าสาวบินหน้าออกอ่ะแต่มองกล้อง จะบอกบินหน้าออกบินหน้าออกมาเลยครับพอค้างไว้เลยค้างไว้
ล็อกไว้
ค้างไว้เลยนะครับ อ่ะยิ้มเลย ผมประตูข้างล่างเลยผมประตูข้างล่างแล้ว
มุมภาพนี้สวยเลยมุมเนี่ย
ได้ไหม ได้ไหม แนม
โอเคได้แล้วได้แล้วผมออกไปแฟด
ยังยิ้มสิ ออก
มองหน้ากันหน่อยแล้วมองหน้ากันอย่ายิ้มนะอย่าอย่าหัวเราะนะ
เดี๋ยว
จะบ่าวลองหอมตรงตรง ไปจมูกตรงตรงหน้าผากไปจมูกนั่นแหละประมาณนั้นแหละจะสาวยิ้มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้ภาพนี้ครับ
จะสาวปีหน้าของนิดนึง โอเคหอมแล้วก้มลง
อยากได้ภาพนี้
จะบ่าวเอาเอาเอาหางนิดนึงเอาหางไม่ต้องโดนไม่ต้องโดน
เอาแค่เอาแค่ปลายจมูกเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
เกือบโดนเกือบโดนเฉยเกือบโดนเฉย
เอาหน้ามานี่เอาหน้ามานี่เอาหน้ามาหาพี่นี่มานี่แล้วก็หันไป
ไปจมูกไปจมูก
ปลายจมูกปลายจมูก ขอโทษนะ
อ่ะพอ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 ผลอะไรค้างไว้ค้างไว้ไม่ต้องโดนไม่ต้องโดน
ไม่ได้ครับกล้องเรามันไม่ได้
ร่มเบี้ยวร่มเบี้ยว นั่นนี่นี่ ค้างไว้ค้างไว้
ล็อกนะ
หนีหนีหนี อ่ะสลับสลับร่มจะสลับไปเดิมสลับไปเดิม
อ่ะก็เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปนะครับ
จะมาสลับ
ให้เราติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปจ้ะ